มานี่มานี่ เฮ้ย <laughs> หู ยี่สิบกรัม
สวัสดีครับยามเช้าฮะ เราออกมาตกปลากันนะฮะ ไอ้นี่เขากินข้าวเขาอิ่ม ข้าวจัด สบายสบายฮะ นี่เรามาเรือใหญ่ฮะสบายสบาย สบายสบายฝนจะตกแล้วฮะ กำลังหนีฝนไปนู่นนู่น
ปลาเล็กไปเนี่ย
ไอ้ซาก็ดิ เอาขึ้นมา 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 <laughs> ผ่านกองแดกเลย
มันหลุดเลย
มันมาเหมือนรุ่นเลยเมื่อกี้เนี่ยเฮียแข่งไก่มึงเอาอีกแล้ววะ
หลุดป่ะ โอ้ปัก ไม่ได้ว่าตกทางนี้เว้ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงถือคันกูถือคันกูก่อน เฮียแข่งไก่แม่งตัวกบโล เดี๋ยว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  อันนี้เอาไป
แม่ต้องใช้เหยื่อใหญ่นะเหยื่อแปด
ใช่
ตีกินนะ
อืมออกแล้วมีตัว
ป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกเฮียกูเสี่ยวขาดที่ผายเลยสีแดงเนี่ย
ใส่ได้ใส่ใส่ใส่ลิงได้ ต้องมีตัว ออกแล้ว โอ้
เลยครับข้างนอก ดูดิโอ้ย ขยะ ขยะเพียบ ต้องลองนะฮะ โอ้ต้องลองนะฮะขยะ
เลย ออกไปสิเพื่อนออกไปดิ
มีสองเนี่ย
ออกไปสิครับ
มีสองไหม
นี่ดิเม่นย่อนไปพอดีอะ
ตี จอไอ้นี่พอดีเลยเปล่าวะเนี่ย
อินทรีหรืออะไรเนี่ย
ตีหรือเปล่านะ
อินทรีแหละ
ตีปะ
สีเล็ก มานี่มานี่
แต่กอซับ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ไม่ได้เว้ย
ตัวแรก
ต้องไว้เปล่ากดต้องไว้เปล่า
กดครับ ตะกี้เหมือนจูงเหยื่อไอ้เหี้ยแดกเลย
เนี่ยมันวางทุ่นอะไรไว้วะ
กีทำท่าจะโศกเหยื่อแล้วนะ <laughs> จูงจูงพวกแมงแดก ไม่วิ่งเลย
หืม
ไม่วิ่งเลย
เก่าก็ดิ
ไม่ใช่
เดี๋ยว
แข้งไก่ โอ้โหไอ้แนทกูแข้งไก่กว่าเพื่อน
เออเดี๋ยวทำแป๊บเดียวนัด
โอ้ยมิน
แม่พี่ว่าไงวินไม่ได้ตายไม่เอามาพัก เดี๋ยวสู้เขาลูก
อ่า โอ้ยหัวช้อนขีดๆด้วยอ่ะน่าโดนว่ะ
ฮะ
น่าโดนจัด
อยู่ก่อนนั้นเรือปลาอะไรนะ
อืม ปลาก้อนนะพี่ อ้าวโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ยไอ้ดอยแล้ว เอ้ย <laughs> เหี้ยดอยอีกแล้ว
รอป่ะ
อืม อ่า
คือไปว่าเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่
อืม
ไปกันแล้ววะแนท
รอกับผมนะ แป๊บหนึ่งพี่
เมนเมนเดี๋ยวมันก็พลาดมาที่เม่นนี่นะ
ไม่
ไปไหนแล้วจะลองนี่จะต้องทำรอบไหม อ่านะลูกแต่เต็กกันนั้นแหละ
เชื้ออยู่กลางเลยนะ เชื้อกลางน้ำเลย
ทำมันโหดเลยลงปุ๊บได้ปั๊บเลย แล้วก็
จะง่ายเกินไปไรเม่น
ดีละ
ไม่รู้เว้ย
หมาก็พ่นปะวะ
ใช่เลย
สีสี
<laughs> โอ้
ห้องแท้
วันนี้มันวันของกูหรือเปล่าไม่รู้เฮีย อ่าขอบคุณครับตัวที่สามครับ
เนี่ยพูดว่าถ้าจิ๊กกินนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะวิน
ตัวที่สามครับ นับแต้มไปก่อน
เฮียแดกอยู่คนเดียว เกี่ยวเลย
เออกินสีเขียว อีกูอะ
เฮ้ย
เป็นปลาแกงอะ
ของเนี่ย
เป็นปลาแกงอุ้ยปลาล่น มาครับ เป็นเวลาแล้วครับปลาแกงครับปลาแกง กองนี้มีตัวเว้ย
พวกนี้ก็น่าใช้ได้มั้งวินเนี่ย
ได้พี่แลบแลบ
ปากกองนะ
ใช่ ดวงแสง
เนี่ยวันนี้ทำบ้านไม่ขึ้น
ฮะ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังรอก่อนสิเดี๋ยวรอน้ำบายหน่อย มึงน่าจะเป็นไอช่อนยักษ์อะ แบบว่ากลับบ้านปวดแขนเลยทีเดียว
วิ่งเดี๋ยวมันก็เจอวิ่ง อย่าเพิ่งท้อ
เจอพี่มันกินเหยื่อเล็ก
เดี๋ยวก็เจอ
เจอแล้ว เจอมันกินเหยื่อเล็ก
ดังไว้เล่น
ยี่สิบกรัม โอ้โห ดุกดุกอย่างเดียวเลยวะ เฮียอะไรวะเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้โห เรียบร้อย ขาด อืม ฮ่าสัตว์เลยแม่ง มันพากูไปเข้าโกงนี่มึงดูที่นี่เฮียขาด โอ้ยแม่งเอ้ย
ปลาสวยด้วยนะ เย็นๆชนะ
ปลาเก๋า
เนาะเห็น ชนะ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 หัวเรือ ไอ้ไอ้มาไอ้มะพร้าว
ปลาอะไรพี่
ไอ้อะไรนะ
ปลาตายคูด
เออตายคือมะพร้าวตัวใหญ่
อืมขึ้นมาแล้ว สมหน้าหน่อย โอ้ยได้อยู่ เฟี้ยวตัวเฟี้ยว อื้อ ฮึ
เก๋า
โธ่ โอ้ย ไมโครกูก็ตกได้ปลาเก๋าวะ
เฮ้ย
ฮึ ฮึ โหโคตรใหญ่เลย
อยู่แดงแน่
วุ่นวายเลยโหตัวใหญ่ด้วย ทีนี้ อ้าว เดี๋ยวนะมันพันหัว
เฮ้ยลูกกูไม่ถ่ายแซงเลยเว้ยวันนี้
เดี๋ยวแซงมา
อะไรเอ่ย เก่าดินี่ไซส์สวยเลย
อ่ามันต้อง
นี่ ไซส์สวย นั่นเข้ากองแล้วเด้อ
เอากองหยาง
เข้าแล้วครับ
อ่ากดแล้วปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เก๋า
เต่านี้ไม่เอาแล้วไม่เม่นหรือว่าเอาหมด
เก๋าป๊อตแล้วแต่พี่เอาปะ
ไม่เอาครับ
ไป
ไป
อ่า
เดี๋ยวมึงอีกแล้ว อย่าเมื่อยอีกแล้ว กินมาลูกกินมาแล้ว
ไอ้ซากก็ดิไอ้แนท
ได้กินแล้ว เห็นไหม ไอ้เก๋า ขึ้นมา
อืม ไปไหนไปเนี่ยไอ้เหี้ย ฮึบ
ยกขึ้นมา ปลดเอาครีมหัดหัดเอาครีมปลด
แป๊บนึงเว้ยโห